สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้านะครับ ในเรื่องที่เรายังค้างกันอยู่ก็คือการบวก การบวกหลายจำนวนนั่นเองนะครับ ซึ่งการบวกกับการลบนะครับ อันนี้เราครูจะมาทบทวนเรื่องการบวกเศษส่วนก่อนนะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่บวกกับสองส่วนสามใช่ไหมครับ วิธีทำก็คืออะไรครับ ก็คือทำส่วนให้เท่ากันนั่นเองนะครับ เราจะเห็นว่าเศษหนึ่งส่วนสี่คูณด้วยสาม สามมาจากไหนสามก็คือตัวส่วนของจำนวนท้ายนั่นเองต่อไปนะครับสองส่วนสามคูณด้วยสี่ สี่มาจากไหนสี่ก็มาจากจำนวนที่หนึ่งนั่นเองนะครับ ดังนั้นคำตอบก็ได้เป็นสามส่วนสิบสองบวกแปดส่วนสิบสองนะครับคำตอบที่ได้ก็คือสิบเอ็ดส่วนสิบสอง สิบเอ็ดมาจากเรานำสามกับแปดไปบวกกันนะครับ ได้เป็นสิบเอ็ดส่วนเราจะไม่เอามาบวกกันนะครับ ส่วนเท่ากันแล้วเราก็จะตอบสิบสองได้เลยนะครับ ดังนั้นหนึ่งส่วนสี่บวกสองส่วนสามจึงเท่ากับสิบเอ็ดส่วนสิบสองนั่นเองนะครับ อ่าในทบทวนเสร็จแล้วนะครับ เราจะไปเริ่ม อันนี้ในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะครับ ในหน้าที่แปดนะครับสองส่วนห้าบวกสามส่วนสี่บวกเศษหนึ่งส่วนสองใช่ไหมครับครูจะทำตัวอย่างในข้อนี้ให้ดูนะครับ ก็คือเราจะทำในวงเล็บก่อนนั่นเองนะครับ ก็คือสองส่วนห้าบวกสามส่วนสี่ส่วนที่อยู่นอกวงเล็บเราก็ค้างไว้นะครับสองส่วนห้า สองส่วนห้าทำยังไงครับสองส่วนห้าก็ทำให้เป็นนำสี่มาคูณใช่ไหมครับ บวกกับสามส่วนสี่คูณด้วยห้า ห้ามาจากไหนห้าก็มาจากจำนวนที่หนึ่งนั่นเองครับ เท่ากับไม่ใช่ครับ บวกเศษหนึ่งส่วนสองเราก็ยังค้างไว้อยู่นะครับสอง สี่ แปด สี่ ห้า สี่ ยี่สิบบวกกับสาม ห้าได้สิบห้าใช่ไหมครับสี่ ห้า ยี่สิบวงเล็บบวกเศษหนึ่งส่วนสองแปดบวกสิบห้าได้เท่าไหร่ครับแปดบวกสิบห้าได้ยี่สิบสามส่วนยี่สิบบวกเศษหนึ่งส่วนสองคราวนี้เราก็จะทำแค่เศษหนึ่งส่วนสองพอ เพราะว่าสองสามารถเป็นยี่สิบได้โดยการคูณสิบเข้าไปนั่นเองนะครับ ถ้าถ้าหนึ่งถ้าในจำนวนหน้าหรือจำนวนหลังที่สามารถทำเป็นส่วนของอีกตัวหนึ่งได้เนี่ยเราทำแค่จำนวนเดียวก็ได้ครับ อันนี้เราก็จะทำกรณีนี้เราทำแค่หนึ่งส่วนสองคูณสิบเข้าไปนะครับ ก็ได้เท่ากับยี่สิบสามส่วนยี่สิบบวกสิบส่วนยี่สิบก็จะกลายเป็นยี่สิบสามส่วนยี่สิบใช่ไหมครับ อันนี้อันนี้คือเศษเกินใช่ไหมครับ แต่เศษเกินเวลาตอบจะต้องทำเป็นจำนวนคละก่อนวิธีการทำเป็นจำนวนคละที่ครูเคยสอนไว้นะครับ ทบทวนนะครับ แล้วก็มาทำเป็น ยี่สิบสาม หารด้วย ยี่สิบ ได้หนึ่งครั้ง ลบกันเหลือเศษสามใช่ไหมครับคำตอบก็คำตอบคือ จำนวนเต็มหนึ่ง เศษสามส่วนยี่สิบนั่นเองนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะครับในข้อนี้ ซึ่งนักเรียนสามารถลอกลงไปได้เลยนะครับในข้อหนึ่ง แต่ในโจทย์นี้บอกว่า เขาบอกว่าทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำด้วย ซึ่งการทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำครูจะพูดในคลิปต่อจากนี้นะครับ ซึ่งในคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ นักเรียนก็ไปสามารถทำในแบบฝึกหัดหน้าที่แปดกับหน้าที่เก้าได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ